กรรมสาม การกระทำมีอยู่สามอย่างด้วยกัน คือกายกรรม หรือกระทำทางกาย วจีกรรม หรือกระทำทางวาจาด้วยคำพูด มโนกรรม หรือกระทำทางใจด้วยความคิด ตามปกติเราให้ความสำคัญกับการกระทำทางกาย รองลงมาคือการกระทำทางวาจา และให้ความสำคัญน้อยที่สุดกับการกระทำทางใจ สำหรับเราแล้ว การทุบตีใครสักคนดูจะเป็นเรื่องร้ายแรงกว่าการพูดจาดูถูกเขา และการกระทำทั้งสองอย่างนั้น ดูรุนแรงมากกว่าการมุ่งร้ายอยู่แค่ในใจ แน่นอนว่า นี่เป็นมุมมองในเชิงกฎหมายที่มนุษย์บัญญัติกันขึ้นมาในแต่ละประเทศ แต่ตามหลักของธรรมะ ซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติแล้ว มโนกรรมเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ส่วนกายกรรมหรือวจีกรรม จะพิจารณาว่ารุนแรงเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับเจตนาในการกระทำนั้นๆ เปรียบดังกรณีที่ศัลยแพทย์ใช้มีดผ่าตัดผ่าท้องคนไข้เพื่อช่วยชีวิต แต่โชคร้าย คนไข้รายนี้ตาย กับกรณีที่คนร้ายใช้มีดแทงไปที่ท้องของเหยื่อจนถึงแก่ความตาย ทั้งหมอและคนร้ายต่างกระทำกายกรรมอย่างเดียวกัน โดยมีผลของการกระทำเหมือนกัน คือทำให้คนตาย แต่เจตนาของหมอและคนร้ายแตกต่างกันคนละขั้ว กล่าวคือ หมอกระทำด้วยเจตนาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี ส่วนคนร้ายมีเจตนามุ่งร้ายต่อเหยื่อ ดังนั้นผลกรรมของคนทั้งสองย่อมแตกต่างกัน ทั้งนี้เพราะสำคัญที่เจตนา ผลของวจีกรรมก็ขึ้นอยู่กับมโนกรรม หรือเจตนาเช่นเดียวกัน เช่นชายคนหนึ่งมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน แล้วบันดาลโทสะด่าเพื่อนคนนั้นว่า ไอ้โง่ ชายคนเดียวกันนี้เมื่อเห็นลูกของตนออกไปเล่นโคลนจนเลอะเทอะไปทั้งตัว กลับเรียกลูกด้วยความเอ็นดูว่า ไอ้โง่ ในทั้งสองกรณี ชายผู้นี้ใช้คำพูดคำเดียวกัน แต่ด้วยความตั้งใจที่ตรงกันข้าม เจตนาในการกล่าววาจานั้นๆ จึงเป็นตัวกำหนดผลของการกระทำ การกระทำทางกายและการกระทำทางวาจา เป็นเพียงการแสดงออกของการกระทำทางใจเท่านั้น มโนกรรมจึงเป็นกรรมที่แท้จริง เป็นเหตุที่ส่งให้เกิดผลในอนาคต ด้วยความเข้าใจในสัจธรรมนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้าใจเป็นใหญ่ ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากบุคคลกระทำการใด ไม่ว่าจะโดยทางกายหรือวาจาด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ ความทุกข์ย่อมตามสนองเขาดุจล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโค ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นใหญ่ ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากบุคคลกระทำการใด ไม่ว่าจะโดยทางกายหรือวาจาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ความสุขย่อมตามสนองเขาเหมือนเงาติดตามตัว เพิ่งอ้าง ยมกวรรค สาเหตุของความทุกข์ มโนกรรมใดเล่าที่กำหนดชะตากรรมของเรา ถ้าจิตประกอบด้วย นามขันธ์สี่ คือวิญญาณ สัญญา เวทนา และสังขาร แล้วส่วนใดของจิตที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แท้จริงนั้นแต่ละส่วนของจิตต่างก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเกิดทุกข์ในระดับหนึ่ง แต่สามส่วนแรกทำงานในเชิงรับ เช่น วิญญาณทำหน้าที่เพียงรับรู้ข้อมูลขั้นต้นที่เข้ามา สัญญา เป็นส่วนที่จำได้หมายรู้ จัดข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ เวทนา เป็นส่วนที่รับรู้ความรู้สึก และส่งสัญญาณว่า มีวิญญาณและสัญญาเกิดขึ้นแล้ว จิตทั้งสามส่วนแรกจึงทำหน้าที่เพียงย่อยข้อมูลที่รับเข้ามาเท่านั้น ต่อเมื่อจิตเริ่มปรุงแต่งตอบโต้ จากนิ่งเฉย กลายเป็นชอบหรือชัง อยากได้หรือผลักไส ปฏิกิริยาปรุงแต่งนี้จะก่อให้เกิดกระบวนการต่างๆตามมาเป็นลูกโซ่ โดยมีสังขารนี้เองเป็นจุดเริ่มต้น ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า ทุกข์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้น เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย เมื่อสังขารทั้งหลายดับโดยไม่เหลือ ทุกข์จึงไม่เกิด อ้างแล้ว ทวยตานุปัสสนาสูตร